ช้างศึกช้างศึกสู้มันจะเป็นยังไงครับถ้าช้างศึกสายเลือดใหม่ทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์คุณจะเลือกเชียร์ทีมไหน ซึ่งมันก็ต้องช้างศึกอยู่แล้ว และช้างครับจะชวนชาวใต้และคนไทยทั้งประเทศมาร่วมกันเชียร์ช้างศึกสายเลือดใหม่ให้คว้าชัยในศึกชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 50 ซึ่งการแข่งขันจะจัดขึ้นในวันที่ 11 และ 14 ตุลาคมนี้นะครับผมที่สนามตินสุรานนท์จังหวัดสงขลาและคือต้องบอกว่าฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพเนี่ยเป็นฟุตบอลถ้วยในระดับนานาชาติที่เก่าแก่ที่สุดในทวีปเอเชียเลยนะ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 50 นะครับผมนับเป็นครั้งแรกในรอบ 26 ปีนะที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมมาแข่งขันที่จังหวัดสงขลาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมต่อจากฟุตบอลเอเชียนเกมในปี 1998 และในวันที่ 11 ตุลาคมนี้ครับในเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับผมจะเป็นการแข่งขันระหว่างช้างศึกทีมชาติไทยนะครับผมเป็นเจ้าภาพเนี่ยนะอยู่อันดับที่ 100 ของโลกพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ที่อยู่อันดับ 148 ของโลกนะครับผมที่สนามตินสุรานนท์จังหวัดสงขลานะ ซึ่งช้างอยากให้เพื่อนๆชาวใต้ไปเชียร์กันให้ได้นะ และคิงคัพปีนี้ครับช้างศึกภายใต้การคุมทัพของอิชิอิครับจัดชุดใหญ่ช้างศึกสายเลือดใหม่เต็มระบบแน่นอน และไม่ว่าจะเป็นสุภชัยใจเด็ดสุพนัทเหมือนตาเอกนิษฐ์ปัญญานิโคลัสมิเกลสันจนธานเข็มดีและบอกเลยนะงานนี้เชียร์ช้างศึก